สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ใครกำลังมองหาแว่นกันแดดไว้ใส่ขับรถท่องเที่ยวทำงาน ลองคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ เป็นเลนส์กระจกวัสดุดีครับ มาครับมาชมอีกหนึ่งคันนะครับ วันนี้จัดให้ 4 คันเต็มๆเลยครับ นิสสันนีโอนะครับ ตัวนี้เป็นปี 2005 1.6 นะครับ เครื่องออโต้นะฮะ ตัวนี้เปลี่ยนเครื่องยนต์มาแล้วนะครับ ลองชมดูก่อนนะครับว่าจะสวยหรือเปล่า และถ้าใครสนใจไปทดลองขับพาเพื่อนพาช่างไปดูนะครับ 77,000 บาทนะครับ ลองดูเลยว่าชอบหรือไม่ชอบ ท้ายแตงโมหน้าเทียหน้านะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจลองชมดูก่อนนะครับ สภาพภายในภายนอกยังสมบูรณ์สวยงามสำหรับนิสสันนีโอก็เป็นรถที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ หาดูได้ในแฟนเพจ Facebook นะครับ ไปดูรีวิว ไปดูการเจรจาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของในคลับนะครับ ท่านก็จะได้ข้อมูลแล้วก็ได้ความรู้มาด้วยนะครับ ใน nissan sunny neo ขับนี่แหละครับ มีแน่นอน ในแฟนเพจ Facebook ใน YouTube ก็มีนะครับ คนมารีวิว ส่วนในรายละเอียดของการเปลี่ยนเครื่องตัวนี้นะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้ที่เปลี่ยนเครื่องมาเป็นเครื่องของตัวอะไรนะครับ แต่เป็นตระกูลนิสสันนี่แหละ ลองชมแล้วก็ถ้าสนใจจริงๆ ไปทดลองขับและเจรจาราคานะเนี่ยครับเปลี่ยนมาแล้วครับ แต่ว่าสภาพก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ที่เหลือใครชอบจริงๆ สนใจราคานี้รับได้ที่เปลี่ยนเครื่องมาแล้วก็ไปเช็คไปตรวจสอบดูนะครับ ราคา 77,000 บาท ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ถ้าใครยังมีรถที่ไม่ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ เวลาที่มีรถสวยๆมาท่านก็จะได้เข้ามาดูได้ทันนะฮะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เราหารถเอาไว้ใช้งานนะครับ ราคาก็จะประมาณนี้นะครับ หามาให้พี่น้องได้เลือกได้ชมเอาตามความชอบเลยครับ เลือกซื้อตามกำลังตามงบประมาณได้เลย ผมก็ยังคงหารถสวยๆอยู่นะครับ ยังพยายามหาอยู่ทุกวันไม่มีพลาดนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและขอบพระคุณในความกรุณาที่ช่วยดูโฆษณาให้กับผมนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ เอาไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ คันนี้ 77,000 บาทสนใจไปทดลองขับได้เลย ขอบคุณครับ